แล้วเวลาเพาะแมคคาเดเมียเราเพาะยังไงคะ
แมคคาเดเมียก็จะมีแปลงแม่พันธุ์ ทีนี้เราก็จะเพาะเป็นต้นกล้าจากเมล็ดขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็เอาขึ้นไปทาบ
อืม
กับต้นแม่พันธุ์
ค่ะ
พอทาบเสร็จเราก็ตัดตรงนั้นปุ๊บ แล้วก็มาอนุบาล พออนุบาลแล้วก็มาย้ายปลูกใช่
แล้วช่วงเวลาที่เขาออกผลให้กับเราเนี่ยค่ะประมาณ
สี่ถึงห้า ปีค่ะ ก็จะเริ่มให้ผลผลิต ปลูกทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ค่ะ
อืม
ก็จะมีเชียงใหม่ สามสี่สี่
อืม
เชียงใหม่ ห้าศูนย์แปด ค่ะ แล้วก็เชียงใหม่ หกหกศูนย์ สุดท้ายก็จะเป็นเชียงใหม่ เจ็ดสี่หนึ่ง ค่ะ
เราไม่ทราบว่าการดูแลรักษาต้นแมคคาเดเมียเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างคะ
ก็จะมีเรื่องการใส่ปุ๋ยค่ะ แล้วก็เรื่องโรคแมลงใช่ไหมคะก็การใส่ปุ๋ยเนี่ย
อืม
ที่นี่ค่ะ จะเป็นสูตรเสมอหมดเลยค่ะ เพราะว่าจะสังเกตอาจารย์จะสังเกตว่าบนต้นเดียวกันเนี่ยจะมีออกทั้งออกดอกและติดผลไปพร้อมๆกันค่ะ
อืม อืม
เราก็เลยไม่ไม่เน้นไปหนักไปสูตรใดสูตรหนึ่งค่ะ
อืม
ก็เลยเน้นว่าสูตรเสมอค่ะ เพื่อที่จะไม่ส่งผลกระทบ ต่อผลที่ยังติดอยู่ หรือว่าดอกที่เพิ่งกำลังออกค่ะ เพราะว่าสูตรปุ๋ยก็มีผลต่อผลผลิตเหมือนกัน
อืม
แล้วก็พวกวัชพืชเนี่ยเราต้องกำจัดออกให้หมด เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกแมลงศัตรูพืช
แล้วเวลาเราเก็บเราต้องเก็บยังไงคะ
ก็เก็บลูกร่วงค่ะ มันคือผลผลแก่ค่ะ ผลแมคคาเดเมียแก่ ก็คือขั้วผลเขาจะแห้งค่ะ
อืม
แล้วก็จะร่วงออกมาเอง ต่อต้นเฉลี่ยแล้วก็ ยี่สิบห้า กิโลกรัมถึง สามสิบห้า กิโลกรัมค่ะ หลังจากที่เราเก็บใช่ไหมคะ ผลสีเขียวแบบนี้ค่ะ เราก็จะไปนำเปลือกออกค่ะ
อืม
ก็จะได้ผลกะลา ผลกะลาเราก็นำไปเข้าตู้อบเลยค่ะ เข้าตู้อบประมาณ สาม วันค่ะ ห้าสิบห้า องศา
อืม
หลังจากนั้นเราก็มากระเทาะกะลาค่ะ จะได้เนื้อใน แล้วเราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะอาจารย์